สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ ยำมะม่วงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี้เราจะมาทำมะม่วงยำมะม่วงแก้วค่ะ นี้ได้มะม่วงมาแล้วเราก็ไปล้างนะคะ ล้างแล้วก็ปอกเปลือกออกนะคะ อันนี้ยังไม่เกลี้ยงเท่าไหร่ ปอกเปลือกออกแล้วก็สับค่ะ หรือจะขูดก็ได้นะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมี มีกุ้งแห้ง มีหอมแดงซอย พริกแดงนะคะ พริกสดแดง แล้วก็พริกป่นค่ะ พริกป่นค่ะ อันนี้เราป่นเองนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย แล้วก็ น้ำมะนาว หรือมะนาวเลยค่ะ เอาไว้เวลาเราชิมรสมันไม่เปรี้ยวนะคะ เราก็จะเพิ่มมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ มีน้ำปลา อันดับแรกนะคะ สับมะม่วงก่อน มะม่วงนี้รู้สึก แก่จัดแล้วนะคะ ต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มมะนาวให้มีรสเปรี้ยว เพราะว่ามะม่วงนี้ไม่ ไม่ ไม่ ดูท่ามันจะสุกแล้ว เรามาปรุงเลยนะคะ อ่า ใส่หอมแดง ใส่พริก ใส่พริกสด ใส่พริกป่น แล้วก็ใส่กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ไม่ใส่เยอะเพราะว่ามะม่วงมันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ นะ ใส่น้ำปลา หนึ่งช้อนก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ลองชิมดูว่าเป็นยังไง รสชาติ ใช้ได้หรือยัง ใส่น้ำปลาอีก ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ เพิ่มมะนาวค่ะ เพราะว่ามะม่วงของเราไม่ค่อยเปรี้ยว มันเป็นมะม่วงห่ามมากกว่า มะม่วงหน้านี้ก็ ใกล้จะ หมดฤดูแล้วก็เลย หามะม่วงดิบๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มีแต่มะม่วงห่ามๆ ชิมรสค่ะ พอดีหรือยัง อืม พอดีแล้ว รสชาติกลมกล่อมแล้ว จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เผ็ดพอดี รสกลมกล่อมนะคะ เปรี้ยวเค็ม หวานนิดหน่อย กุ้งโรยหน้าซะหน่อย เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มะม่วงยำยำมะม่วงของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ โปรดติดตามนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ